ลองชิมร้านเขยนายพลข้าวแกง สิบสาม บาทดูนะคะ ทุกอย่าง สิบสาม บาทค่ะ คุ้มค่าแน่นอนครับรสชาติไม่จืดชืดครับ อยู่ข้างเสาได้เลยค่ะพี่ สามสิบจ้า
ก็ถูกปากมากแล้วก็มื้อแรก แล้วก็เพิ่งผ่านมาครับ อืม รสชาติ แล้วก็ถูกด้วยครับ ก็ถูกดี อร่อยครับอร่อย แล้วก็ ราคาก็ถูกมาก
<laughs> ราคาไม่ได้รสชาติไม่ได้สมกับราคาเลยใช่ไหมคะ
คือ ถูกใจที่คือราคาถูกแล้วก็รสชาติดีครับ
อ๋อ
ครับครับ
พี่ถูกใจตัวไหนเยอะที่สุดส่วนใหญ่
อ่ายังยังทานไม่ไม่กี่อย่างครับก็คือสองอย่างก็คือมีคั่วกลิ้งกับอ่าผัด
ไม่ครบเลย อ๋อ
เขียวหวานเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวมื้อเที่ยงว่าจะแวะมาอีกรอบหนึ่ง
ได้ ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับครับ
ร้านข้าวแกงนายพลค่ะ อยู่ที่หน้าโรงพักประจันตคาม แล้วก็พอร่างกายสุขภาพไม่ค่อยดี แกก็เริ่มปิดตัวลงประมาณเจ็ดปีได้แล้วค่ะ แล้วพอว่าหนูเอ่อเป็นลูกค้าเอยเป็นลูกจ้างประจำอยู่ก่อน ลูกจ้างที่นู่นที่นี่ที่นั่น แล้วทีนี้รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราไม่ทำธุรกิจสานต่อของคุณพ่อ ก็เลยหันมาเปิดร้านข้าวแกงค่ะ ลองทำตามสานฝันคุณพ่อดู เพราะว่าเขาชอบทำอาหารแบบระลึกถึงคุณแม่หนูก็เสมอจ้ะ
อืม
ใช่เพราะคุณแม่เขาเป็นคนใต้
อ๋อครับ
ใจลองดูนะคะ ราคา สิบสาม บาทเออไม่ได้ไม่ได้แบบว่าจืดชืดอย่างที่ ได้ยินมาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆ มันรสชาติเราเข้มข้นทุกอย่าง คัดสรรทุกอย่างค่ะ เมนูทุกอย่างเลือกมาจากทางใต้แท้ๆ ทางเหนือแท้ๆค่ะ ซึ่งเดิมทีหนูเป็นคนใต้ค่ะ แล้วก็แฟนเขาเป็นคนภาคเหนือจ้ะก็เลยได้แนวคิดนี้มาจ้ะเป็นข้าวแกงสามภาคจ้ะ
เพราะว่าแม่ทำอาหารอยู่ที่บ้านประจำผมมักจะดูแม่ทำอาหาร แล้วก็พอมาเจอกับแฟนปุ๊บก็เลยว่าคุยกันว่าพ่อก็ทำอาหารอยู่แล้วสานต่อความฝันของพ่อไหมเพราะพ่อแกไม่มีแรงแล้วครับ ก็เลยมีแรงบันดาลใจมาจากตรงนี้ด้วย
อืม
ให้แม่เป็นคนสอนมา
ครับ